สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ไทยจีนมิใช่อื่นไกลเป็นพี่น้องกัน เป็นที่รู้กันดีนะครับว่าคนไทยคนจีนนั้นผูกสัมพันธ์กันมาเป็นระยะเวลายาวนานครับ หากให้ท่านผู้ชมลองถามตัวเองดูว่ามีเชื้อสายจีน หรือว่ามีคนรู้จักที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนหรือเปล่า รับรองได้นะครับว่า สิบ นิ้วนับก็ยังไม่พอครับ ด้วยสังคมไทยที่เปิดกว้างนะครับ อีกทั้งเรื่องราวของความเชื่อ แล้วก็ศาสนาที่คล้ายคลึงกัน ประกอบกับการอพยพจากจีนเข้ามาอยู่ไทยเป็นเวลานานเนี่ยนะครับทำให้ชาวจีนเนี่ยผสมกลมกลืนเข้ากับชาวไทยได้เป็นอย่างดีเลยครับ เมื่อชาวจีนอพยพเข้ามาอยู่ในไทย ก็ได้นำวัฒนธรรมความเชื่อ ชีวิตความเป็นอยู่ ประเพณี วัฒนธรรมติดมาด้วย ทั้งการดำรงชีวิต อาหารการกิน การแต่งกาย สิ่งของเครื่องใช้ ภาษา วัฒนธรรมประเพณี ตลอดไปจนงานศิลปกรรมต่างๆ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ เราคุ้นเคยกันมานาน จนไม่รู้ว่าที่มาเป็นอย่างไร รายการปาท่องโก๋แกล้มชาไทยครับ จึงอยากเป็นสื่อกลางนำเสนอการผสมผสานวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนี้ให้เราได้ภูมิใจครับ ทั้งโจ๊กและข้าวต้มเนี่ยนะครับ เป็นอาหารที่คนไทยเรารู้จักกันดีครับ แล้วก็แยกออกได้อย่างชัดเจน ว่าโจ๊กกับข้าวต้มนั้นต่างกัน ข้าวต้มเนี่ยนะครับถือเป็นวัฒนธรรมของคนจีนเตี่ยจิวหรือว่าคนจีนแต้จิ๋วอย่างชัดเจนเลยนะฮะเพราะว่าเราจะมีการต้มข้าวเจ้าจนสุกในน้ำข้าวนะครับแล้วพอยกลงจากเตาเนี่ยความร้อนจากน้ำข้าวครับก็จะทำให้เม็ดข้าวพองแล้วก็นิ่มขึ้นนั่นเอง ซึ่งเราก็มักจะเรียกข้าวต้มแบบนี้นะครับว่าข้าวต้มกุ้ยครับ ซึ่งข้าวต้มกุ้ยนะครับจะต้องมีกับกินคู่กันไปด้วยครับและคนจีนเตี่ยจิวเนี่ยมักจะเรียกว่าจับเกี้ยม ซึ่งจับเกี้ยมเนี่ยเป็นเสน่ห์ของการกินข้าวต้มกุ้ยเลยนะฮะเพราะว่าอย่างที่เห็นเลยมีสารพัดอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี๊ยมฉ่ายนะครับน้ำเลียบปลาเค็มทอดกานาฉ่ายผัดผักบุ้งก็มีครับ ซึ่งวันนี้ร้านที่ผมมานะครับมีชื่อว่าเหล่าตังครับเปิดมาแล้วมากกว่า เจ็ดสิบ ปีนะฮะตอนนี้เป็นรุ่นที่ สาม แล้ว ก็อยู่ในย่านเยาวราชแบบนี้นะครับพอได้มานั่งที่โต๊ะเห็นบรรยากาศของร้านผู้คนต่างๆนานานะฮะมีกลิ่นไอของความเป็นไทยจีนอย่างมากเลยครับ นอกจากนี้นะครับยังมีข้าวต้มอีกอย่างหนึ่งนะครับเรียกว่าข้าวต้มเครื่องครับซึ่งข้าวต้มเครื่องนะฮะเราจะสามารถใส่เนื้อสัตว์ต่างๆลงไปได้ตามใจต้องการเลยอย่างเช่นหมูเห็ดเป็ดไก่หรือว่าจะเป็นปลานะครับแล้วก็จะเรียกชื่อข้าวต้มตามเครื่องนั้นๆอย่างเช่นข้าวต้มหมูข้าวต้มปลาและในวันนี้เนี่ยครับคนไทยเนี่ยชอบกินอาหารหลากหลายก็เลยใส่เป็นทะเลลงไปเลยนะฮะมีทั้งกุ้งนะครับมีทั้งปลาแล้วก็มีปลาหมึกด้วยนะครับก็เรียกว่าถูกปากคนไทยเลยเลยครับ บางทีนะครับการสานสัมพันธ์ไทยจีนเนี่ยง่ายนิดเดียวเลยนะฮะเพียงแค่หนึ่งมื้ออาหารกับข้าวจีนกับข้าวไทยนะครับทานคู่กับข้าวต้มกุ้ยต้องบอกว่าคุยเข้าไปคุยกันไปนะฮะเพลิดเพลินเจริญอาหารมากๆเลยทีเดียวนะครับที่สำคัญเนี่ยยังได้พลังงานให้กับร่างกายอีกด้วย ต้องบอกว่าโจ๊กกับข้าวต้มเนี่ยนะครับเป็นอาหารที่คนไทยรู้จักคุ้นเคยเป็นอย่างดีเลยนะฮะแล้วก็แยกออกชัดเจนเลยครับว่าโจ๊กกับข้าวต้มเนี่ยมันต่างกันยังไงโจ๊กเนี่ยนะครับเป็นข้าวเจ้าหรือปลายข้าวเจ้าครับที่ต้มจนเม็ดข้าวบานสุกเปื่อยเต็มที่สลายตัวอยู่ในน้ำนะครับจนน้ำเนี่ยข้นหรือว่าออกหนืดเล็กน้อยนั่นเองฮะ โจ๊กเนี่ยเป็นอาหารเช้าที่ได้รับความนิยมมากในทางตอนใต้ของจีนโดยเฉพาะในมณฑลกวางตุ้งที่ไม่เพียงแพร่หลายอยู่ในมณฑลกวางตุ้งเท่านั้นนะครับแต่ยังเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงเมืองไทย เช่นเดียวกับอาหารกวางตุ้งอื่นๆอย่างเช่นเป็ดย่างหมูแดงครับ แม้ว่าโจ๊กเนี่ยจะมีชาวกวางตุ้งเป็นเจ้าตำรับแต่ถิ่นฐานบ้านเกิดของชาวเตี่ยจิวก็อยู่ในมณฑลกวางตุ้งอยู่ปะปนกับชาวกวางตุ้งครับจึงเป็นธรรมดาที่ย่อมมีการถ่ายทอดรับเอาวัฒนธรรมกวางตุ้งมาเป็นของตน สำหรับในบ้านเราเฉพาะในกรุงเทพนะครับพูดได้เลยครับว่าชาวแต้จิ๋วหรือว่าเตี่ยจิวเนี่ยเป็นคนเอาวัฒนธรรมของชาวกวางตุ้งมาสานต่อครับดังนั้นโจ๊กในกรุงเทพที่เราคุ้นเคยกันนะครับก็จะเป็นโจ๊กสไตล์เตี่ยจิวนั่นเองโดยสันนิษฐานว่าคำว่าโจ๊กในภาษาไทยนะครับเลียนเสียงมาจากคำว่าโจ๊กจากสำเนียงเตี่ยจิวนั่นเองครับ โจ๊กกวางตุ้งเนี่ยมีมากมายหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นโจ๊กปูโจ๊กปลานะครับโจ๊กเนื้อแล้วก็เสริมเข้ามาด้วยไข่เยี่ยวม้าครับแต่ถ้าเกิดเป็นโจ๊กสไตล์แต้จิ๋วหรือว่าเตี่ยจิ๋วนี่นะครับก็จะมีหมูสับตับหมูไตหมูกระเพาะหมูแล้วก็มีไข่ไก่ลวกนะฮะเขาจะโรยหน้าด้วยต้นหอมซอยขิงอ่อนซอยแบบนี้นี่แหละครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับโจ๊กเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมสูงมากในเมืองไทยครับโดยเฉพาะมื้อเช้าเนี่ยทานคู่กับปาท่องโก๋นะฮะเป็นตัวตัวหรือว่าจะเป็นปาท่องโก๋กรอบแบบนี้ก็ได้เป็นการเพิ่มรสสัมผัสครับแล้วก็อิ่มท้องมากขึ้นด้วย ในอดีตเนี่ยนะครับวิถีชีวิตคนไทยปลูกข้าวเพื่อบริโภคเป็นหลักครับไม่ว่าจะเป็นข้าวเจ้าหรือว่าข้าวเหนียว
และนับตั้งแต่การเข้ามาของพี่น้องชาวจีนนะครับทำให้คนไทยเนี่ยรู้จักการแปรรูปข้าวของไทยให้ขยายตัวทางเศรษฐกิจแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มไปเป็นข้าวต้มหรือว่าโจ๊กครับที่ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ชอบกันหมดเลยเนื่องจากว่ารับประทานง่ายนะครับย่อยสะดวกจนเมนูนี้นะครับกลายเป็นเมนูที่อยู่คู่กับชีวิตประจำวันของคนไทยไปแล้วแหละครับ
โดยสังคมไทยนะครับเป็นตัวอย่างสังคมที่เปิดรับวัฒนธรรมต่างถิ่นให้เข้ามาหลอมรวมเข้ากับวิถีไทยได้อย่างไม่เคอะเขินและชาวจีนในประเทศไทยครับก็อยู่ร่วมกันมาอย่างมีความสุขภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทำให้ก่อเกิดการผสมผสานเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นและก็สามารถต่อยอดพัฒนากลายเป็นจุดขายเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้กับท้องถิ่นนั้นๆเป็นวัฒนธรรมเด่นที่สร้างรายได้ให้กับหลายท้องถิ่นของประเทศไทย
สำหรับ อี พี ต่อไปนะฮะซีรีส์ปาท่องโก๋แกล้มชาไทยจะพาไปเรียนรู้วัฒนธรรมลูกผสมโลโก้ไทยจีนอะไรต้องคอยติดตามชมกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์